สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของระบบ Login นะครับ แต่ว่าจะเป็นระบบ Login ที่มี รูปร่างหน้าตาที่ดูแล้วน่าสนใจนะครับ ตัวโค้ดนะครับได้มาจากคลิปนี้นะครับ คลิปของช่องนี้ Coding Bird นะครับ แล้วถ้าเราเข้าไปดูใต้คลิปของเขาก็จะมี source code ครับก็คือเว็บนี้นะครับ พอเข้ามาในเว็บตัว source code จะอยู่ตรงนี้นะครับ HTML ซึ่งเขาได้แจกไว้ ในนี้จะมีแต่หน้ากากอย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็เอามาทำเป็น ให้มันเข้าระบบได้จริงๆนะครับ ก็ลองทดสอบใส่ username แล้วก็ password ตัวนี้จะเป็น login แบบ iframe นะครับ ก็แยก user กด login ก็จะมาหน้า นี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝั่ง iframe แล้วก็กด log out ออกไป ถ้าเป็น user อีก user หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองให้มันมา เว็บนี้นะครับ ตรง name 2 name 2 name 2มันก็จะมา บล็อกนี้ นี่ ลองเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมดูนะครับ อันนี้ผมก็เอา Bootstrap มาใส่ตรงที่หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เป็น Bootstrap ตรง พวก navbar อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไปชนกับพวก CSS ของเขาที่เขาเขียนไว้ ที่เขาเขียนหน้ากากตัวนี้ไว้นะครับ ก็พยายามหลบพยายามเลี่ยง แต่ก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปปรับแต่งดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ